นี่ดอกนึงครับ
โอ้ยนี่ครับ
งามๆเลยครับ
งามๆเลย
อืมดอกใหญ่งามๆครับ
โอ้ย ดอกงามๆนะครับนะ
แม่นครับ
โอ้ยงามแต่เบา
อุ้ยดอกงามๆครับ กำลังขึ้นใหม่เนาะมาเนาะ
ครับผม
อืม ดอกงามตลอดบ่าว
งามอยู่เบา
ดอกแข็งดีเนาะ
แข็งแข็งครับ
นั่นครับ
แม่นพุ่นกับแม่นต้น
แม่นครับ
โอ้พุ่นอีก
แม่น อืม
อืม
โอ้งามเลยเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
กำลังสิขึ้นใหม่ก็มีครับ
นี่ครับนี่เอาไว้ซะ
เป็นกีเป็นกีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายพ่อใหญ่แม่ไงสุขุสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับสองบ่าวเก่าครับบ่าวต้นครับ
สวัสดีครับ บ่าวภูมิครับ
อ่ามื้อนี้ครับพาเราเก็บเห็ดเก่าครับพี่น้อง
แมนครับไม้เก้าไม้เดิมครับ
ครับผมอำเภอแม่ออนครับจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง
แมนครับมาเลาะหาเก็บเห็ดกอแดงเห็ดร่วมเห็ดตัวไปเนาะมาเนาะ
ครับผม
จักสิได้จักสิหมานบ่เนาะมาเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็เบิ่งซุ่มๆก็เห็ดอย่างห่างแน่เนาะมาเนาะ
เห็นครับ
ครับ
อ่ามื้อนี้บ่าวสิมาบอกบุญนะครับพี่น้อง
แมนครับ
อ่าบ่าวสิลงทานนะบ่าวเนาะ
ครับ
ทางวัดเพิ่นขอมาครับ
ครับ
อ่าวัดแม่ตะไคร้ครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
แมนครับผม
อ่าผู้ใดสนใจที่ทำบุญน้ำสองบ่าวก็ติดต่อบ่าวมาได้เด้อครับ
แมนครับห้าบาทสิบบาทเนาะมาเนาะ
แล้วแต่ ครับผมแล้วแต่กำลังศรัทธาครับ
ครับผมบ่าวสิมีโปสเตอร์ทางวัดเด้อครับแล้วก็สิพาไปเที่ยววัดเบิ่งครับว่าสองบ่าวสิไปเฮ็ดบุญอยู่วัดใดเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
ครับผมไปตามไปลุ้นพิเชฟสองบ่าวครับว่าสิมามาเนาะเนาะ
ครับผม
ไปชมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
พอแล้วครับมองนี้อีกสองดอกครับ
ครับผม
มาเมื่อวานกับบ่พอเนาะบ่าวเนาะ
<laughs> แมนเบา
ครับผม
ครับ
อ่ะพี่น้องท่านใดสนใจร่วมบริจาคกับสองบ่าวห้าบาทสิบบาทก็ได้เนาะ
แมนครับแล้วแต่ศรัทธา
ตามกำลังศรัทธาครับผม
แมนครับผม
บ่บังคับกันครับ
ครับ
อ่ะ พอดีเพิ่นขอมาเนาะครับเฮ็ดโรงทานบริจาคเนาะเป็นวัดใหญ่เด้อมาเนาะ
แมนเบา
ครับ มาเก็บเห็ดกับเบาต่อเลยครับผม
เดี๋ยวพากลับบ้านคนที่ไทย บรรยากาศวัดให้เบิ่งนะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
โอ้ยงามแต่เบา
อุ้ยดอกงามๆครับ กำลังขึ้นใหม่เนาะมาเนาะ
ครับผม
งามๆจุ่มที่สามครับใบไม้ปลูกเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
นั่นครับ ดอกที่สี่ครับนั่น หันไปหันมาก็พอแล้วครับ
แมนครับ
อืม ดอกงามตัวละเบา
งามอยู่เบา
ดอกแข็งดีเนาะ
แข็งแข็งครับ
นั่นครับ เห็ดดินครับดอกพวกยางใหญ่บ่ออกก็บ่ได้เนาะบ่าวเนาะ
แมนครับผมอู้
ดอกงามๆเลยครับ
ครับ
อุ้มเก่าครับผมเพียงแต่สีมันจางเนาะบ่าวเนาะ
<laughs> อย่างวนไปวนมาเนาะบ่าวเนาะ
ก็เลยแนมบ่เห็นครับ อูนบ่าวพุ่มพอไว้สามจุ่มหุ่นเบา
ใส่บ่าวอ่าน้ำบ่าวต้นไปเนี่ย
เบา เอ้าบ่าวต้นคือบ่นำ
อ๋อบ่าวต้นบุ้ง
<laughs> หุ่มเก่าที่เขาเอาเมื่อก่อนนี่แม่เบา
อ๋อ
หุ่มพ่อนี่แม่
อ๋อเห็นบ่
ไป ย่างไปกับสองบ่าวครับ ชมบรรยากาศไปนำเนาะมาเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับป่าทางเหนือสิเป็นป่าโป่งแน่นี่แหละครับ
แม่ครับมันสิโล่งๆแดดส่องเขามาได้เนาะ
เมียนครับ มื้อนี้ก็แดดเป็นมื้อแรกนะบ้านเนาะเมื่อวานฝนตก
แม่ครับบ้านตก
แล้วก็ถัดไปสามมื้อที่แล้วครับก็แดดออกมาครับจักเห็นหยังสิออกครับ
ครับแม่กระแดดแม่กระฝนครับพี่น้อง
อืม
ก็เห็นยังสิออก
แต่ว่าที่แน่ๆฮู้ว่าเห็ดหยังสิออกเด้อ เห็ดในเสือบ่าวต้นออกแท้ <laughs>
บอกไป
นี่ครับลักษณะปลาสิเป็นโอ้ ปลาต้นไม้ห่างๆครับ เห็ดส่วนมากสิออกเป็นเห็ดกอแดงไงเห็ดกอแดงหลวงครับ
ตรงนี้ก็จะมีแต่เห็ดกอนะบ่าวเนาะ
แม่นครับสิพาพี่น้องย่างนะครับ <laughs> แล้วก็สิพาไปทำบุญนำครับวันที่สิบห้าครับ เดี๋ยวแต่กำลังศรัทธาเด้อครับ
นี่มองได้หรือเปล่า
โอ้บ่าวสิเหยียบเด้
เฮ้ย
พี่พี่ม่วนทางอยู่เบา
ดอกง่ายอยู่บ่
ดอกใหญ่อยู่ เออเออแม่นแม่นอุ้มทั้งหน้าครับเบา แม่นบ่ล่ะ พูนเบาอุ้มพุ่น
นี่
<laughs> พาพี่น้องย่างหาเห็ดตัวมัน <laughs> นี่แหละครับ
พี่น้องว่าโอ้ยมันคือเมื่อยแต่พี่น้องว่าเลย
<laughs>
มองไหนเนาะดอกเห็ดเฟิร์น
นี่อยู่นี่นี่ ได้ล่ะ นั่นดอกนึง นั่นดอกขาวๆเห็นบ่
เห็นอย่างละบ้าขาวๆ
เห็ดโกแดงนี่ละบ่าวกำลังดอกจุ่ม
อ๋อ
กำลังออกใหม่ครับ
ดอกซ้อนนี่โป้มือนี่
แม่นครับ
ครับนี่แหละกินแซ่บครับ
แม่นครับ
ครับ
บ่าวขอขอบคุณเด้อที่อันย่างน้ำสองบ่าวเนาะ
ครับผม
<laughs> จนหอดอุ้มนี่ครับ
อ๋อพี่เด็ก
ครับ ดอกที่สามครับ
ดอกที่สอง
ดอกที่สองอ่ะนะ
มาหุ้มกันเลย
ลง ลงทิศ
ลงที่ ใส่อีกดอกหนึ่งหรือเปล่า
พี่ครับดอกนึง
อ๋อพี่บอก
เนียนครับ ดอกงามเลยเห็นบอกกำลังสีออกใหม่ได้บ้าง
เบาคิดวางสั้นหรือเปล่า
เนียนครับ
ครับ
อืมงามสามดอกสามตูมครับ
นี่ครับ
หาเป็นนับกันเรื่อยๆนะว่าเนาะ
ครับผม
เช็คดอกระบาอุ้มนั่น
จุ่มหนึ่งเปล่า
ตูมเดียว
แมน
ก็พอได้เก็บอยู่ครับ
ก็เห็นจุ่มหนึ่ง
เนียนครับ ระวังเหยียบด้วย
โอ้ยบนเดี๋ยวเห็นไหมนี่
เห็นอยู่ครับ
ครับ
จุ่มเดียวเนาะเนาะเนาะ
แมนครับ
ครับสัญญาณมาแล้วครับผมว่าเห็ดละโงกสิออกครับ
นี่ครับ
บ่ต้องเอาขาเด้อเบา
อยู่ทาง แมนอยู่ทางเหนือจะเอาแนวนี้เนาะเบาเนาะ
แม่นครับบ่ให้เอาปอกขาเนาะเบาเนาะ
นี่ครับ แมนครับผม
พาขาน้ำแน่ล่ะเบา
หาขาพาพุ่มบ่
บัวเด้อ
บ่
<laughs> มาอากาศเดียวขาได้ยังล่ะเบา บอกคือเนาะโอ้เจ้านี่ก็ได้ เห็ดแซ่บเด้อครับผมนี่แกงใส่หยังก็แซ่บครับ แกงใส่หม้อก็แซ่บ
เกณฑ์ใส่หมอแล้วเบา
เห็ดครับ เห็ดไข่ครับผมน่ะสามสี่ดอกครับ
อ้าวคือหลายแก
ดอกงามตลอดเบา
แม่นพุ่นกับแม่นต้น
แม่นครับ
ว่าพุ่นอีก
แม่น หืมโอ้
อืม
งามเลยเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
กำลังสิขึ้นใหม่ก็มีครับ
นี่ครับนี่เอาไว้ซะ
เป็นกีเป็นกีครับ
เก็บมือไหมเนาะ
แม่นครับนั่นกับเป็นกีคือกันนะบ้า
แม่นเบา
นี่ครับ อืม ตุ่มมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวบ่าวอ้อมไปทางผมเด้อ
เอา
พี่เด้ออ้อมมาทางพี่เด้อ
ไหน
พี่เดี๋ยวบ่าวสิอ้อมมาทางพี่
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้บอกว่าต้นมาฟังพี่ นี่ครับดอกบานครับ
นี่ครับ สองดอกเนาะ
เนียนครับ งามๆเลยครับ
นี่ครับ
พอได้เก็บพอได้แกงแล้วครับ
นี่
อุ้ยโป๊ะโหลดเหรอวะ
ขามันแข็งดีเนาะบ่าวเนาะ
เนียนครับ ขามันเนาะ
ขาเห็ดครับ
<laughs> อีกสองดอกครับผม บานจะได้แล้ววะเนาะ
นี่ครับเนาะ
เมื่อวานบ่เห็นครับ
มันก็เอาอยู่นี่ละบ่าวนี่ห้อยตัดขาไว้อยู่นี่
เนียนครับ <laughs> ห้อยตัดขาก็มีครับ
อ่ะอีดอกนึงข้างล่างนี่บ่าว
อ่ะอยู่ข้างใต้ผมครับ เดี๋ยวเบาพุ่งค่อยๆย่างลงเด้อครับ ระวังเด้อเบา ดอกงามตัวละเบา
งามอยู่
เดี๋ยวเด้อ <laughs> มันเป็นโขดหินครับ อ่ะ อ่านครับ
ครับ
ดอกงามเนาะมาเนาะ
หมู่บ้านก็บ่เห็นครับ
เนียนครับ บานน้ำกลนเนาะมาเนาะ
เห็นครับผม
พอย่างกลับไปก็ขึ้นปุ๊ปะปุ๊ปะเลย
หุ้ยมันก็เสียงแห้งสิเนาะ
<laughs> หน้าผาหน้าผาเด้อครับ
อ่ะระวังเด้อเบาเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ
ครับ นี่ดอกนึงครับ
โอ้ยนี่ครับ
งามๆเลยครับ
งามๆเลย
โอ้ก็ได้ตื่มกันอยู่เนาะมาเนาะ
ครับผม
ขึ้นไปเบิ่งอุ้มข้างหน้าครับที่เคยเอาได้อยู่บ่เนาะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปซ่อมเบิ่งครับ ต้องไต่โขดหินขึ้นครับ มันสั้นลงมาเลยครับ นี่แหละครับเห็ดกอแดงก็ออกแบบนี้แหละครับ ว่าต้นอยู่ข้างล่างครับอู้ม เอาเพิ่มกับสิขึ้นมาเบิ่งอุ้มนี่ครับ ได้ปะเนาะครับ อุ้มนี่ได้อยู่ประมาณประมาณนี้ได้อยู่สามสี่ดอกครับ อุ้มนี่บ่มีเลยครับแปลนปิ้นลิ้นครับ ปลากระโปงแล้วครับแดดก็ออกแล้วครับเฮ็ดหยังน้อหวานครับสิออกอีกรอบหน้าครับ เป็นสันเขาด้วยครับผมโอ้อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับบ่ไกลนึงครับ เห็ดกออีกดอกหนึงครับ อืมดอกใหญ่งามๆครับ
โอ้ย ดอกงามๆนะครับนะ
แม่นครับ นี่ครับอีกดอกหนึงครับ นี่ดอกตุ้มๆอุ้มเดียวกันครับ
นี่ครับ กำลังงามจะหรอบ้า
ครับผม
เห็นปะ
เห็นอยู่ครับ
อืมครับ
เห็ดผึ้งทองคำครับที่เขาเจ้าเอื้อนครับ
ดอกแรกเข้าน้องเบาเนาะ
แม่นครับ
แต่เข้ามาอยู่นี่สิบสิบมือแล้วครับ
แม่นครับเหลืองอลามเลยครับ
อันครับ อย่างงามเลย
แกงหวานแกงแซ่บเนาะเขาว่าเนาะ
ครับผม
อุ้มนี่พออีดอกนึงครับ
นี่ครับอ่าอยากจะว่าสูงสูงด้วยดอยสูงสูงนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ จุ่มน้อยครับกำลังออกไหมครับ
อืมครับ
นี่หัวเสือครับเรา
เป็นขาวๆนะบ่าวเนาะ
แม่นครับกำลังสิออกแล้วครับ
ครับผม
เห็ดกอครับดอกจุ่มๆงามๆเลยครับ
นี่ครับโอ้ มันฝนจีตกมันสิแห้งกันหนาแต่คือเก่านะบ่าวเนาะ
อืม แม่นครับผม เห็ดลังเลครับอีกสามดอกครับ
อืม ครับ อืมงามตัวละบ่าว
เห็ดร่วมเห็ดหยังปนไปนะว่าเนาะ
แม่นครับผม
พอได้ตื่มครับช่วงนี้เห็ดก็ว่ายเนี่ยแหละครับผม
ครับ หาอย่างในจังหน่อยเนาะ
แมนครับ คลิปนี้สิเป็นคลิปสั้นๆเด้อครับพี่น้อง
ครับผมนี่ครับ
ครับผม
<laughs> หาอย่างนะบ่าวเนาะมื้อนี้เนาะ
แมนครับผม
เมื่อวานนะเอาเห็ดปวกไอ้ไปเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับ
เมื่อวานมีแต่ดอก
สุดสุดอลังการแฮงเนาะบ่าวเนาะ
แมนมันดอกงามกำลังกำลังมันบานนะบ่าวเนาะ
แมนครับ
เมื่อวานเขาเอาไปโอ้ยสุดยอดครับ
มามาเบิ่งหมายเก่ากับบ่มีเนาะมาเนาะ
แมนครับผม
ครับผม
มันนี้ก็ได้แกงใหญ่อยู่ครับ
ครับก็พอได้นี่เนาะมาเนาะ
ครับผม
อ่ะบอกบุญพี่น้องในเด้อบ่าว
ครับผมบ่าวกับมาบอกพี่น้องด้วยครับผู้ใดอยากสิทำบุญกับสองบ่าวครับสิพาไปเฮ็ดได้ลงทานนะบ่าวเนาะ
แมนครับ
อยู่วัดแม่ตะไคร้ครับอำเภอแม่ออนครับจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็ร่วมบริจาคกับสองบ่าวได้เด้อครับ
แมนครับเงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าได้ร่วมบริจาคเนาะบ่าวก็สิโชว์เบิดทุกคนเลยครับผม
ครับผม แมนครับผม
ก็สิรวบรวมรายชื่อเลยครับ
แมนครับ
ครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้สองบ่าวจะขอตัวลากลับไปก่อนนะครับบ่าวภูมิเนาะ
ครับอ่ะ
ก่อนจะกลับนี่บ่าวขออวยพรให้พี่น้องนี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้มีความสุขตลอดปีตลอดชาติเด้อครับพี่น้องครับ
แมนครับผม
คันบ่มีพี่
นอนหลับให้ถือรางวัลที่หนึ่งนะมาเนาะ
อ่าแมนครับ
ถูกรางวัลครับ ครับ
อ่ามาไก่เลยได้เบา
แมนครับ
มองหันอุบลได้เบา
แห่งานสำโรงเนาะ
<laughs> แมนหมายถึงมาศรีสะเกษได้บ้านี้
อ๋อยามใดเนาะบ่สองบาวสิมีสิทธิ์เนาะบ่าเนาะ
<laughs> บ่สื่อจักเทีย <laughs> ครับผม
แม่นครับบ่ซื้อจักเทื่อครับ ครับ
เอาละครับหักหน่อยๆก็หักนานๆเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็บ่าวพุ่มกุศกรโตลาไปก่อนครับบ่าวต้นก็สวัสดีครับ
อาพุ่มกับสวัสดีครับ
ไปครับผม
ครับผมเมื่อเฮือนเมื่อซ่านครับ
ครับผม
อ่ะบ่าวก็ขออภัยที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องทางเพจทุกทางเพจเด้อครับผม คอมเมนต์ใดบ่าวบ่สามารถตอบได้บ่าวขออภัยหลายครับ เป็นเนื่องจากระบบของ Facebook ครับออกแบบมาให้ตอบแบบจำกัดครับที่ว่ามี สี่ร้อย คอมเมนต์ก็สามารถตอบได้ประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อย คอมเมนต์ครับ ครับอ่ะอยากบอกให้พี่น้องได้รับทราบได้ครับสองบ่าวฮักพี่น้องหลายๆครับนะครับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้องสิกลับบ้านแล้วครับไปครับมื้อเฮือนครับ
นี่เด้อครับวัดที่สองบ่าวสิมาทำบุญครับ พระใหญ่ๆครับ บ่บ่กลัวแม่นบ่บ่าวแม่นบ่ล่ะบ่าวนี่ครับวัดที่สองบ่าวสิมาทำบุญครับหลวงปู่องค์ใหญ่ๆครับสององค์ครับนั่นนี่ครับเพิ่นสิบูรณสถานครับ
แม่น
งามแรงครับวัดงามงามครับ
ครับ
วัดทางเชียงใหม่ครับ นี่ ที่เพิ่นขอบ่าวมาให้เฮ็ดโรงทานนำเพิ่นครับ กับอ้ายบ่าวชัยกับเอื้อยสาวแนทหรือว่าช่องบ่าวเหนือพาลุยครับเพิ่นพาสองบ่าวมาทำบุญครับ นี่ครับ นี่ อืม นี่แหละครับ เพิ่นสิบูรณะอิหยังบุครับ นี่ครับ นี่แล้วก็เพิ่นมีป้ายบอกอยู่ครับ นี่ครับ อืม นี่เพิ่นมีป้ายประกาศอยู่ครับ สองบ่าวก็สิพาพี่น้องมาทำบุญร่วมบริจาคเนาะครับเนาะโรงทานครับผม นี่ครับ